Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชายนีจตุพรชันมงคลผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบัวโรย แล้วก็ปฏิบัติงานในหน้าที่หัวหน้าศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อการเรียนรู้อิงถิ่นฐาน ในความตั้งใจในการทำงานในในเรื่องนี้นะคะฉันมุ่งมั่นที่จะพัฒนา ตัวของโรงเรียนแล้วก็เครือข่ายของโรงเรียนที่จะให้โรงเรียนได้ปฏิบัติงานในหน้าที่ ที่จะเพิ่มพูนความรู้ให้กับเยาวชนที่โรงเรียนรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้อิงอิงถิ่นฐานของแต่ละโรงเรียน
Cannot wait. I'm yours. Mm-hmm. Mm-hmm. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, love, loved, loved. So I won't hesitate no more, no more. It
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัฐวรรณ ถิ่นหัวเสือ ข้าราชการครูโรงเรียนวัดบัวโรย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษนะคะ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเลขาศูนย์ วันนี้จะมาแนะนำศูนย์ของบัวโรยนะคะ ชื่อเต็มของศูนย์บัวโรยก็คือ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อการเรียนรู้อิงถิ่นฐาน เราจะมาเล่าถึงความเป็นมาของศูนย์นี้นะคะ ได้เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สภาพพิพิธภัณฑ์เนี่ยเดิมเป็นหลังคามุงหญ้าแฝก ตั้งอยู่บนพื้นปูน ไม่มีข้างฝาทั้งสี่ด้านนะคะ ภายในเนี่ยมีการจัดตั้งเครื่องมือแสดงประกอบอาชีพทำมาหากินของชาววัดบัวโรย ซึ่งนับวันจะสูญหายไป จนกระทั่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบัวโรย คือนายวุฒิชัยวันธมาศ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบัวโรย เป็นผู้ก่อตั้งอาคารภูมิปัญญานี้ขึ้น ด้วยโรงเรียนวัดบัวโรยเนี่ยเป็นศูนย์การพัฒนาการเรียนการสอนโรงเรียนในฝัน ศูนย์แม่ข่ายจังหวัด ซึ่งปัจจุบันนี้มีนางชยานิน จตุพรชัยมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบัวโรย ซึ่งย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านได้เป็นประธานศูนย์ และมีนางณัฐวรรณ ถิ่นหัวเสือเป็นเลขาศูนย์ ศูนย์ของเราเนี่ยได้รวบรวมอุปกรณ์การทำนา อุปกรณ์การจับปลา และเครื่องใช้ในสมัยโบราณ นอกจากนี้ยังเป็นที่จัดกิจกรรม ในโรงเรียนมีการเรียนการสอนและเป็นห้องฉายภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ ห้องแสดงนิทรรศการต่างๆ เป็นแหล่งเรียนรู้ค้นคว้าทางด้านศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของบุคคลทั่วไป แล้วก็ให้ความรู้แก่ครูในเขตพื้นที่การศึกษาทางด้านการอบรม มีการอบรมอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา และทางศูนย์ก็ยังได้ให้ทางศูนย์วัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นวิทยากรเกี่ยวกับการทำสารคดีและหนังสั้น เพื่อนำความรู้ไปเผยแพร่ให้แก่ครูและเด็กนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่การศึกษานะคะ ทางศูนย์ของเรานี้จะพยายามพัฒนาศูนย์ให้มีประสิทธิภาพและศักยภาพเพิ่มขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์คือเน้นการมีส่วนร่วมของบุคคล หน่วยงานทั้งในและนอกโรงเรียน นะมีความเรียบง่ายเกี่ยวกับท้องถิ่น เรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะของท้องถิ่น มีความหมายต่อชีวิต มีการเรียนรู้ มีสื่อองค์ความรู้ที่นำเสนอในรูปแบบที่ทันสมัยนะคะ เป็นผลผลิตมีผลงานสารคดีหนังสั้นเกี่ยวกับภูมิปัญญาและอื่นๆที่มีคุณภาพ ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากโรงเรียนเครือข่าย ที่เราได้จัดอบรมไป ขอขอบพระคุณ ผู้บริหารและคณะครูผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ